ขั้นตอนแรกเลยนะคะนำปูมาวางเรียงกันบนซึ้งค่ะ โดยจะวางในลักษณะหงายท้องอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ส่วนกระดองของเขานะคะ จะรองรับกับน้ำที่จะซึมออกมาจากตัวปูนะคะ จะทำให้ไข่แล้วก็เนื้อปูมีความชุ่มฉ่ำค่ะ ใช้เวลาในการนึ่ง 15 นาทีนะคะ เราจะนึ่งพร้อมน้ำไปเลยนะคะ คือจะไม่ตั้งน้ำให้เดือดก่อนแล้วค่อยใส่ปูอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ ที่บ้านเราจะนึ่งอย่างนี้ค่ะ หลังจากที่ปูสุกแล้วนะคะ เราจะทำเสิร์ฟแบบร้านอาหารนะคะ ก็คือจะตัดครึ่งอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใช้สากมาช่วยตีนะคะ เพราะว่ากระดองปูเขาจะแข็งมาก อย่างที่เพื่อนๆเห็นค่ะว่าจะได้ไข่ที่สุกกำลังดีนะคะ ไม่เป็นครีมจนเกินไป แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ คือไข่เขาเพิ่งเซตตัวกันเป็นก้อน แต่ว่าไม่ได้สุกจนแข็งกระด้างนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเรานึ่งทั้งเชือกเลยนะคะ เพราะว่าปูดำนะคะ เขาจะทานปูเป็นนะคะ จะไม่ทำให้ตายก่อนแล้วค่อยทำอาหารอย่างนั้นคือไม่ใช่นะคะ เพราะว่าถ้าเขาตายก่อนแล้วปูดำเนื้อเขาจะเหลวค่ะ คือที่บ้านก็ทำอย่างนี้มานะคะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ติดทะเลนะคะ หลังบ้านก็คือมีปูดำอย่างนี้ คือกินมาตั้งแต่เด็กนะคะ นี่ค่ะ จะได้ไข่แบบเน้นๆเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปสอนวิธีการเลือกปู ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะ ใส่กระเทียมและพริกลงไปค่ะ พริกนี้ใส่ตามชอบเลยนะคะ ปรุงรสนะคะ ใส่ผงชูรสค่ะ แล้วก็ใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ สูตรวิธีทำนี้นะคะ เราจะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำปลารู้สึกว่าเขาจะมีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตำให้เข้ากันนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนอย่างนี้ก็จะช่วยให้เราตำง่ายขึ้นค่ะ ใส่น้ำมะนาวค่ะ บีบมะนาวสดๆอย่างนี้นะคะ จะหอมมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปูไข่นึ่งของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สีสันน่าทานนะคะ เหมือนร้านอาหารเลยค่ะ จานนี้นะคะซื้อมาในราคา 550 บาทค่ะ แต่ถ้าไปกินที่ร้านอาหารคิดว่าจานนี้เป็นพันแน่ๆค่ะ